ค่ะนะคะอยู่กับช่องพังกุ๊กกิ๊กนะคะวันนี้นะคะ มาป้อนออเดอร์นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณออเดอร์จากแม่ปริมนะคะขอบคุณออเดอร์จากคุณแม่พรนะคะท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะคุณแม่จ๋า ที่เมตตา ผลไม้นะคะหวานๆให้กับน้องกุ๊กกิ๊กวันนี้นะคะขอให้คุณแม่ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคุณแม่จ๋าเดินทางไปทางไหนก็ขอให้คุณแม่แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะคุณแม่หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะพระครูประกำช้างปกปักรักษาคุ้มครองนะคะเหลือกินเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะคุณแม่จ๋าสาธุสาธุนะคะ
แต๋วมาแล้วแต๋วมาแล้วพุ่นพุ่นพุ่น
กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะกราบขอบพระคุณออเดอร์ผลไม้จากคุณแม่ปริมนะคะออเดอร์ผลไม้จากคุณแม่พรท่านมากๆเลยนะคะ
เร็ว
ที่เมตตาน้องกุ๊กกิ๊กนะคะขอให้คุณมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
จ้า
ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
มา ตกท่อ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ไปจะพาไปเที่ยวปะ
เดินทางไปทางไหนก็ขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะคุณแม่จ๋า
ไปเที่ยวไหมเนี่ย ตาพาไปเที่ยว ไปร้านค้าไปไหม ไปร้านค้าปะ
กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะคุณแม่จ๋าที่เมตตาออเดอร์ผลไม้ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กวันนี้นะคะ
ไปร้านค้าไปซื้อน้ำ ไม่ได้กินดอก โดนหลอก คุณโดนหลอกแล้ว คุณโดนหลอก
ขอให้คุณแม่รวยๆเฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปนะคะคุณแม่จ๋า ทำบุญกับน้องช้างเท่าไหร่ก็ขอให้คุณแม่ได้รับกลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าล้านล้านเท่านะคะสาธุสาธุนะคะคุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณในความรักความเมตตาที่คุณแม่มอบให้น้องกุ๊กกิ๊กเลยมานะคะคุณแม่จ๋า คุณแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะคุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะที่รักที่เมตตาที่เอ็นดูน้องกุ๊กกิ๊กนะคะคุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงนะคะนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่ปริมคุณแม่พรท่านมากๆนะคะ ที่ท่านเมตตาวันนี้นะคะขอให้คุณแม่ท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะพระครูประกำช้างปกปักรักษาคุ้มครองนะคะเดินทางไปทางไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะคุณแม่จ๋าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยเงินทองนะคะเหลือกินเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะสาธุสาธุค่ะคุณแม่จ๋า คุณแม่จ๋าดูแลสุขภาพด้วยนะคะ คุณแม่นะคะ คุณแม่จ๋าดูแลสุขภาพด้วยนะคะ กุ๊กกิ๊กได้ทานผลไม้ตอนเย็นค่ะแม่วันนี้เลิกงานเร็วนะคะ กิ๊กบอกว่าอร่อยนะคะแต่กลับมาเลิกงาน ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณคุณแม่ท่านมากๆนะคะ คุณแม่จ๋าที่เมตตาผลไม้วันนี้ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กวันนี้ค่ะนะคะ ปิดร้านให้กับน้องกุ๊กกิ๊กวันนี้นะคะ คุณแม่จ๋า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณในความรักความเมตตานะคะ ที่คุณแม่มอบให้เรื่อยมานะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ปริมนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่พรมากๆค่ะ ขอให้คุณแม่รวยๆเฮงๆปังๆนะคะแม่นะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะทำบุญกับน้องช้างเท่าไหร่ก็ขอให้คุณแม่ท่านได้รับกลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าล้านล้านเท่านะคะ คุณแม่จ๋าสาธุสาธุนะคะ คุณแม่ค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ค่ะขอบพระคุณนะคะแม่จ๋าขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆของเรานะคะ คุณแม่จ๋าเดี๋ยวยังไงหนูขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ คุณแม่จ๋าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะคะ ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณออเดอร์ผลไม้นะคะหวานๆจากคุณแม่ปรีมนะคะออเดอร์ผลไม้หวานๆนะคะ จากคุณแม่พรท่านมากๆนะคะ ที่เมตตาผลไม้ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กวันนี้ค่ะ คุณแม่จ๋าขอให้แม่รวยๆเฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปนะคะ สาธุสาธุนะคะ คุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ